สวัสดีครับพบกับช่อง Daddy Motorcycle นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ วันนี้มาในรุ่น Vespa Primavera โฉมเครื่องยนต์ i-GET ไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ รถสวยฮะคันนี้สีเดิมเครื่องเดิมเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะตำหนิมีตามการใช้งานเลยเดี๋ยวพาชมนะครับคันนี้รถมือแรกนะฮะเอกสารครบพร้อมโอนรถบ้านนะครับ รถปี 2018 นะครับวิ่งน้อยนะครับกุญแจครบ 2 ดอก เลขไมล์นะครับวิ่งน้อยด้วยอยู่ที่ 13,000 กิโลแท้ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เบาะสวยๆเลยฮะสีน้ำตาลนะครับ เครื่องยนต์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับใหม่ๆเลยนะฮะ รถเดิมนะครับของแต่งเพิ่มเติมก็มีตะแกรงหลังพับได้มาให้นะครับ ไฟท้ายเป็นไฟ LED นะครับสวยๆเลยทะเบียนเลขจองนะครับก้าวหน้าก้าวหลังนะฮะ ให้ไปด้วยเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตำหนิเบื้องต้นนะครับมีตรงนี้นะฮะ ผมถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเป็นรอยล้มนิดนึงนะครับไม่บุบนะครับเป็นรอยนะครับ แต่เดี๋ยวจะแปะสติ๊กเกอร์ไว้ให้นะครับ ถ่าย วิดีโอให้ดูชัดๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ที่ร้านขายรถไม่หมกเม็ดแน่นอนนะครับส่วนใหญ่จะเน้นรถสีเดิมเครื่องเดิมนะครับ ของแต่งนะครับมีเพิ่มเติมมาให้ตัวนี้เพิ่งใส่ให้ใหม่ของใหม่นะครับให้ไปด้วยเลยนะครับชิวหน้า สีใสนะครับโลโก้ Vespa Original นะครับ โฉมนี้ได้ แม็กลายดอกไม้นะครับตัวนี้แม็กลายตัวนี้คนเล่นกันนะครับ มาดูระบบไฟกับสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องเดิมโรงงานสตาร์ททีเดียวติดนะครับของแต่งเพิ่มเติมมีตุ้มไฟแฮนด์ให้นะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับสี smoke นะครับไม่ชอบลอกออกได้เลยนะฮะ เครื่องเงียบๆเลยสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ไม่มีตำหนินะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปนะครับสำหรับรถมือสองมีปกตินะครับ ตรงไหนมีจุดใหญ่ๆก็จะ แพลนให้ดูชัดๆแตรใช้งานปกตินะครับเทสระบบไฟแล้วฮะ ไฟหน้านะครับ ไฟหรี่นะครับ daylight ซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟสูง สูงต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ ยางดอกยังเต็มอยู่นะฮะ มาดูชุดท้ายกันบ้างนะครับชุดท้ายไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรก1ดวง2ดวงไฟท้ายติดครบไฟเลี้ยวนะครับติดครบเลยนะครับ แตรใช้งานปกตินะครับ นี่ปุ่มโหมดนะครับจับทิป A ทิป B นะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับ ท่านใดหาไฟกลมนะครับเวสป้า โฉมหน้าไฟ LED นะครับเครื่องยนต์ i-GET นะครับ แนะนำมาดูคันนี้เลย สีขาวสวยๆ ตรงรุ่นเลยฮะ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ กรุงเทพนะครับ แวะเข้าชมรถได้ที่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรี นัดหมายได้นะครับ รับแลกเทิร์นนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ